เออทำไมคุณถึงมาเรียนที่เทคนิคครับผม
เรียนไปจบไปมาได้งานทำงานทำงานได้เลยอ่ะ มันมีงานทำอยู่แล้วเราเรียนตามสายอาชีพ
คุณคิดว่า อนาคตเนี่ยคุณจะไปทำงานที่ไหนหรือโรงงานอะไรครับ
ทำงานเหรอได้การไฟฟ้าไม่การไฟฟ้าก็น้ำมันพืชสองที่
ใช่ ระหว่างข้อดีกับข้อเสียของเทคนิคที่เข้ามาเรียนอ่ะคุณรู้สึกเป็นยังไงครับ
ข้อดี ข้อดีคือ ได้ความรู้ได้ปฏิบัติข้อเสียก็คือเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยประมาณไหนครับ
เพราะว่ามันปฏิบัติอ่ะ ก็เหนื่อยอะเหนื่อยพอตัวเพราะว่าตามสายอาชีพมัน ก็มีความเหนื่อยที่แตกต่างกันนะ แต่ละ สายอาชีพอะนะ
แล้วถ้าเกิด จะมีคนมาสมัครเทคนิคนี่ต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมตัวมายังไงบ้างครับข้อสอบอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่านหนังสือ ข้อสอบมันก็คล้ายๆกับมสาม คล้ายๆมสาม สอบมันก็พื้นฐานอยู่แล้วอะ วิทย์คณิต อังกฤษ ภาษาไทย